หลังจากที่เก็บผลผลิตของฝรั่งกิมจูเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีขั้นตอนการตัดต้นตัดง่าออกเด้อพี่น้อง เป็นการตัดแต่งกิ่งเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นสูงแฮง เพราะถ้าสูงแฮงแล้วเฮาก็ห่อยาก แล้วก็ดูแลยาก ตัดลงมาเพื่อให้ต่ำลงเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการชมสวนจากบ่าวเเขกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมสวนฝรั่งกิมจูฝรั่งไร้เมล็ดเด้อครับ สวนนี้มีพื้นที่ทั้งเบิดประมาณไร่กว่าๆครับ ตอนนี้ฝรั่งเริ่มให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วส่งจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว พอส่งจำหน่ายเบิดแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดยอดตัดแต่งกิ่งเด้อครับ ตัดยอดตัดแต่งกิ่ง ตัดแบบซี่เป็นจั่งใดตัดแบบซี่คือเป็นการตัดให้ต้นเขาต่ำลงบ่แม่นการตัดที่ว่าให้เขาปลงหมากปลงหน่วยเด้อครับ เพราะว่าต้นงาอายุ2 ปีแล้วต้นเขาก็สิสูง พอสูงเกินไปเฮาก็ดูแลยากครับ เฮาดูแลยาก บางทีก็ห่อหน่วยบ่ได้เพราะว่าต้นเขาสูงถ้าปีนขึ้นไปอาจจะตกตายได้นั่นนะครับ ก็เลยได้เป็นการตัดก็ตัดงาแก่ๆจังซี่แหละครับนี่ การตัดงาแก่ๆแนวนี้เฮ็ดให้เขาปลงยอดขึ้นมา ปลงยอดขึ้นมาใหม่เป็นยอดอ่อนๆซึ่งบ่ค่อยสิมีหน่วยปานใด แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบคือกัน การที่สิตัดกิ่งบักซีดาเด้อครับ การที่สิตัดกิ่งฝรั่งกิมจูกะถ้าเฮาต้องการให้หน่วยดกก็บ่ยากครับ ถ้าเฮาต้องการตัดเพื่อว่าให้หน่วยดกเฮาอย่าตัดงาแก่ๆจังซี่เด้อครับพี่น้อง ตัดงาแก่ๆจังซี่คือบ่ถูกเพราะว่าการที่ตัดงาแก่ๆนี่สิเฮ็ดให้เขาปลงแค่ยอดอ่อนเท่านั้น แต่หน่วยก็สิออกมาบ่ค่อยหลาย คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่ดอกก็สิออกมาบ่หลาย แต่ว่าเฮาตัดเพื่อให้เขาปลงแตกยอดใหม่ซื่อๆบาดนี้สำหรับการที่ว่าเฮาสิตัดจั่งใดให้ยอดเพิ่น ให้หน่วยเพิ่นดกนั่นนะครับ ตัดจั่งใดให้มีหน่วยดกก็มีวิธีมีเทคนิคคือกันก็สิเอามาแชร์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับวิธีการตัดก็คือ เดี๋ยวผมหา งาตัวอย่างจักงาก่อนเดี๋ยวสิบอกวิธีตัดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับ ตอนนี้เขาก็แตกยอดเบิดแล้ว แต่ว่าหน่วยก็บ่ค่อยดกปานใด นี่ เดี๋ยวสิบอกวิธีตัดเบิ่ง หา งาดีๆก่อน นี่ล่ะครับนี่สมมุติว่า งาที่บ่ทันออกดอกออกหน่วยเด้อ สมมุติว่างานี่บ่ทันออกดอกออกหน่วยแต่ตอนนี้ออกแล้ว สมมุติว่าเฮาสิตัดให้เพิ่นออกหน่วยดก ให้เฮาตัดอยู่ระหว่างนี้ครับ ระหว่างที่บ่ทัน แก่แห้งแล้วก็บ่แม่นอ่อนแห้งอยู่ระหว่าง เขียวเนี่ยน้ำตาลเนี่ยนั่นเองถ้าเฮาตัดออกหม่องนี้ออกปุ๊บพอเขาแตกยอดขึ้นมา พอเขาแตกยอดขึ้นมาหน่วยก็สิเกิดทันทีแทบสิ 100% ที่งาที่เฮาตัดออกไปสิเป็น หน่วยแทบสิ 100% ครับนี่สมมุติว่างามาแนวนี้นี่ แต่เฮาจะตัดยอดให้เฮาตัดหม่องนี้เด้อครับนี่ พอเขาแตกยอดออกมา หน่วยสิดก แต่ว่าตัวนี้ ชาวสวนเพิ่นได้ตัดออกเพื่อว่า บ่ให้งาเขาสูงเกินไปครับเพราะว่าดูแลยาก นี่ถ้าต้นต่ำๆแนวนี้เฮาก็ดูแลง่ายแม่นบ่ครับพี่น้องนี่ต้นต่ำๆแนวนี้บัดยามเฮาสิห่อหน่วยนี่ง่ายนิดเดียวครับนี่ บ่ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไป บ่ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปห่อ นี่ เป็นการดูแลแบบง่ายๆ ฝรั่งกิมจูนี่ก็เป็นของที่ปลูกค่อนข้างสิบ่ยากครับตัวนี้เพิ่นได้หว่านขี้ไก่ไว้นำ และการระบบนี่เป็นระบบน้ำ เป็นระบบน้ำหยดครับ หญ้าก็เกิดคือกันแต่ว่า ก็ค่อนข้างสิควบคุมหญ้าได้ เพราะว่าต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประเภทต้นไม้ใหญ่นะครับสามารถดูแลได้ง่ายๆนี่ก็คือเทคนิคดีๆสำหรับการเฮ็ดจั่งใดให้บักซีดาหรือว่าฝรั่งเฮาให้ เกิดผลผลิตที่สูงสุดนั่นนะครับพี่น้อง อยากให้ดกอยากให้หน่วยหลายเฮาก็ตัดยอดตัดงาให้มันถูกวิธี แต่ว่าคันเฮาตัดงาบ่ถูกวิธีเฮาก็ได้แต่ยอดคือจังซี่ครับพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่คือการตัดยอดที่บ่ถูกวิธีก็คือเฮาตัดงาแก่มันออกนั่นเองนี่ นี่คือเฮาตัดงาแก่มันออก ตัดงาแก่เพิ่นออกแล้ว เขากะสิป่งเฉพาะยอดขึ้นมา นี่เห็นบ่ นี่ ยอดเปล่าๆครับ บ่มีต้น โอ้ บ่มีหมากนี่ บ่มีหมาก บ่มีหน่วย แต่ว่าคันพี่น้องเอาเทคนิคจากบ่าวเเขกไปใช้ก็คือ ตัด งาอยู่ช่วงระหว่างที่ เครื่องอ่อนเครื่องแก่ เขาสิออก ยอดออกมาแล้วติดหน่วยมาพร้อม แทบสิ100%เด้อพี่น้อง จะให้พี่น้องลองเฮ็ดลอง หยังเบิงสำหรับผู้ใดกำลังปลูกฝรั่งกิมจูอยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งกำลังฮือฮาในตลาดเลยตอนนี้ เป็นที่นิยมเลยครับ นี่คันสมมติว่าเฮาบ่ตัดเด้อพี่น้องนี่ ต้นเขาก็สิสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆเฮาก็ห่อยากดูแลยาก เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องตัดลงมาต่ำๆเพื่อให้เขาต่ำลงมา แต่ว่าการสิเร่งให้เขาเป็นหน่วยหน่วยดก ก็คือเฮาต้องตัดนี่ตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งไว้นี่ตัวอย่าง นี่เฮาให้เฮาตัดช่วงระหว่างนี้เด้อนี่ครับ นี่ช่วงระหว่างเครื่องอ่อนเครื่องแก่พอเฮาตัดปุ๊บไปแล้ว ยอดเขาสิออกมาแล้วติดหน่วยมาพร้อม นี่เป็นเทคนิคการเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆสำหรับ ชาวฮั้วชาวสวนบางคนก็อาจสิบ่ฮู้ซึ่งสำหรับผู้ที่ฮู้แล้วก็ขอยกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำหรับที่ผู้ใดที่บ่ทันฮู้ก็ เอาเทคนิคนี้ไปลองใช้เบิ่งครับพี่น้อง ลองเอาไปใช้เบิ่งนี่แหละเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการเฮ็ดเกษตร เฮาก็ต้องเรียนรู้ศึกษาจาก การทำจริงหรือสวนจริงๆนั่นนะครับพี่น้อง นี่คือ สวนฝรั่งกิมจู สวนฝรั่งกิมจูซึ่ง เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้ว2 ปีครับปลูกมาแล้ว2 ปี มีบ่เพียงพอต่อการขายในตลาดเด้ มีขายอยู่ตลอดแต่ว่าเก็บแล้วกะบ่ทันนั่นนะปรุงบ่ทัน เป็นหน่วยหลายอยู่แต่กะปรุงบ่ทัน นี่เห็นบ่นี่ล่ะครับ นี่ ตัวนี้เป็นการตัดยอดให้เขาต่ำลงมา เป็นการตัดยอดให้เขาต่ำลงมา แต่ค่ะพี่น้องอยาก ให้เขาออกดกๆก็บ่ยากครับอย่าตัด อันนี้แห้งอย่าตัดงาแก่แห้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ นี่ละได้เทคนิคดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่า ได้เทคนิคดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องที่กำลัง ให้ความสนใจในการเฮ็ดเกษตร เกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรชาวสวนต่างๆนั่นแหละครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดเป็นอาชีพได้เบิดครับพี่น้องทุกอย่างก็คือเงินทุกอย่างก็คืองาน สามารถทำมาหากินได้ทุกอย่าง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอพาพี่น้องมารับรู้รับชมรับทราบเพียงเท่านี้สำหรับมื้อหน้าก็สิพาพี่น้อง ไป ศึกษาหาความรู้จาก สวนอื่นๆอีกต่อไป ขอให้รับชมขอให้ติดตามบ่าวเเขกอยู่ตลอดเพื่อที่บ่พลาด ความรู้แปลกๆหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดจากพืชการเกษตรที่บ่าวเเขกจะ แชร์ให้พี่น้องรู้ให้พี่น้องเบิ่งได้รับรู้และได้ป้องกันไว้เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ